บทที่ 19 การชุมนุมบนยอดเขา ผ่านซุ้มประตูน้ำเทียนเมืองขึ้นเขาประมาณ3 ลี้ก็เป็นจกยงหงยอดสูงสุดของเทือกเขาห่วงสัวบนยอดเขามีวัดวาสองหลังหลังแรกคือวัดเสียงหงยี่ภายในวัดมีห้องรับแขกจัดให้ผู้มาท่องเที่ยวพักพำนักหลังที่สองเป็นศาลเจ้าจกยงเบียโครงสร้างงดงามตระการชวนให้ผู้พบเห็นบังเกิดความนับถือเลื่อมใสนับแต่ผ่านประตูน้ำเทียนเมืองเห็นเงาดำตะคุ่มวังเวงตุกที่ทางแฝงอาถรรพ์การฆ่าฟันโตจือเล้งเดินนำหน้าใบหน้าแดงสดใสประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆ ท่วงท่าปลอดโปร่งเฉยชา บุคลิกฮึกหาญองอาจคนของหมู่บ้านบรภพที่ซุ่มซ่อนในเงามืดกลับบังเกิดความลึกล้ำสุดยังคาดไม่กล้าแต่ต้องต่อแย่ปล่อยให้ทั้งหมดผ่านไปเมื่อบรรลุถึงหน้าวัดเสียงหงยี่พบว่าดินแดนสถาบันสงฆ์ ถูกหมู่มารร้ายยึดครองกลางลานกว้างหน้าวัดจัดตั้งเก้าอี้คลุมหนังเสือ3ตัวบนเก้าอี้นั่งไว้ด้วยคนชุดดำสวมถุงคลุมหน้า3คนล้วนมีเรือนร่างสูงใหญ่ผิดแผกกับภูตบดีอันดับ9ดุจฟ้ากับดินสองฝ้าข้างทางซ้ายขวาตั้งเก้าอี้ไม้ด้านละ6ตัวบนเก้าอี้ก็นั่งไว้ด้วยคนชุดดำสวมถุงคลุมหน้าคนหนึ่งหลังเก้าอี้ไม้ยืนหยัดด้วยคนชุดดำเกือบ100คน ถูกผู้คนโอบป้ายสถิตวิญญาณอันหนึ่งหลังเก้าอี้คลุมหนังเสือทั้งสามตัวยืนไว้ด้วยสตรีชุดขาวศีรษะโพกผ้าขาวจำนวน2แถวพวกนางถือธงกวักวิญญาณผืนหนึ่งผืนธงพลัดพลิ้วไปตามลมบรรยากาศเยือกเย็นยิ่งสุดท้ายเป็นซุ้มขาวแขวนป้ายขวางเขียนอักษรวัดยุ่งเหยิง4ตัวพิธีพบญาติในซุ้มสีขาวจัดโต๊ะยาวแถบหนึ่งบนโต๊ะวางป้านสุราจอกสุรา แต่ไม่มีอาหารกับแกล้ม ที่สะดุดตาที่สุดคือกึ่งกลางลานกว้างนั่งไว้ด้วยยอดฝีมือชาวบริมหลายสิบคนพวกมันแบ่งเป็นกลุ่มนั่งสงบแน่วนิ่งไม่ว่ากล่าวไม่เคลื่อนไหว โตจือเล้งขณะห่างจากลานกว้าง2 วาก็หยุดยั้งลงกวาดมองภายในลานตลบหนึ่งหัวเราะฮาฮากล่าวว่าที่แท้หลวงจีนวัดเสียงหงยี่ กำลังสวดทรงวิญญาณภูตผีนับว่าไม่ประจวบนักคนชุดดำที่นั่งบนเก้าอี้คลุมหนังเสือทางซ้ายสุดแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าท่านยโสพยองไปแล้วต้องให้เสือแปรท่านอยู่ที่นี้ก็ไม่ควรยโสลำพองปานนี้ คนผู้นี้กล่าวอย่างแช่มจา แต่ทุกถ้อยคำคล้ายอสนีบาตฟาดกรอกหูความสูงส่งของฝีมือแม้แต่โตจือเล้งและพวกอดหน้าแปลเปลี่ยนไม่ได้โตจือเล้งฉุกใจคิดขึ้นฟังจากปากคำมันเสือคลุมพิฆาตไม่ได้ตกอยู่ในเงื้อมมือหมู่บ้านประพบจริงๆก่อนหน้านี้ตนวิตกกังวลว่าหากก่อกวนพิธีพบญาติหากแม้นเสื้อคลุมพิฆาตตกอยู่ในเงื้อมมือฝ่ายตรงข้ามหมู่บ้านประพบจะใช้เป็นเครื่องมือข่มขู่คุกคามตน ยามนี้พอพบเห็นเช่นนั้น ค่อยคลายใจลงเปล่งเสียงหัวเราะดังกังวานกล่าวว่าหากเปลี่ยนเป็นสืบแปรข้าเจ้าเกรงว่าท่านไม่อาจนั่งแนวนิ่งแต่แรกแล้ว คนชุดดำที่กึ่งกลางแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่าเสียวเฮียบเป็นศิษย์ยอดฝีมือแต่พฤติการสร้างความผิดหวังแก่ผู้คนนักโตจือเล้งงงันวูบจึงกล่าวขอถามรายละเอียดการชุมนุมของค่ายสำนักในยุทธจักรไม่อนุญาตบุคคลภายนอกล่วงรู้เสียวเหี้ยมบุกรุกขึ้นเขาอย่างหักโหมยายไม่ใช่ละเมิดกฎของยุทธจักรหรือโตจือเล้งอึ้งไปวูบค่อยกล่าวว่าเรื่องนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราไม่อาจไม่ขอร้องเสียวเหียบสักครั้ง ขอร้องอย่างไรหรือขอเชิญเสียวเหียบ ไปรับน้ำชาที่วัดเสียงหงยี่ชั่วคราวรอจนการชุมนุมเสร็จสิ้น จะส่งเสียวเหียบจากไป โตจือเล้งกล่าวว่าหมายความว่าจะควบคุมตัวพวกเราไว้ นี่เป็นความจำเป็นขอเสียวเหียบให้อภัย หากแม้นข้าเจ้าไม่ยินยอมปฏิบัติตามเล่า ท่าทีคนชุดดำนั้นแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่า เสียวเหียบไม่รับฟังคำตักเตือนพวกเราได้แต่ล่วงเกินแล้ว มันหวานล้อมด้วยคารมไม่เป็นผล ตกลงใจลงมือรั้งโตจือเล้งและพวกไว้เพิ่งกล่าวจบคนชุดดำบนเก้าอี้ไม้ซ้ายมือผู้หนึ่งพลันผุดลุกขึ้นกล่าวว่าเรียนหัวหน้าตำหนักเราคิดทดสอบกระบวนท่าเสื้อคลุมพิฆาตของโตเสียวเหียบดูที่แท้คนชุดดำบนเก้าอี้คลุมหนังเสือกลางลานกว้างล้วนเป็นชนชั้นหัวหน้าตำหนักมีพลังฝีมือสูงล้ำกว่า18ภูตบดีขั้นหนึ่งหัวหน้าตำหนักผงกศีรษะกล่าวว่าภูตบดีอันดับ9พ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียว แสดงว่าโตเสียวเหียบมีพลังฝีมือไม่ต่ำสามเพียงแต่เสื้อคลุมพิฆาตบ้วนใต้เหียบไม่มีข้ออาฆาตบาดหมางกับหมู่บ้านเราภูตบดีอันดับ7ทางที่ประเสริฐสำรวมกระบวนท่าไว้มันเตือนภูตบดีอันดับ7ระมัดระวังแต่กลับกล่าวกลบเกลื่อนอย่างแนบเนียนแสดงว่ามีจิตใจลึกซึ้งยิ่ง ภูตบดีอันดับ7แซ่กุย นามห้วยก็เป็นบุคคลยากต่อแย รับคำว่าบริวารน้อมรับคำสั่งจบคำกระโดดปราดและเลี้ยวลงยังกึ่งกลางลานโตจือเล้งขณะจะดาหน้าเข้าหาได้จินโลกอู้ที่ด้านข้างกล่าวว่าโตเหียบช้าก่อนรอบนี้มอบให้ผู้น้องเถอะโตจือเล้งกล่าวว่าก็ได้ เพียงแต่ศัตรูพวกมากฝ่ายเราจำกัดลกเฮียทางที่ประเสริฐให้ออมกำลังไว้ลกอู้ผงกศีรษะกล่าวว่าผู้น้องทราบดีขยับกายวูบก็ละเลียวลงที่เบื้องหน้าภูตบดีอันดับ7ฉีกอวง8เสียง ชักทวนทองทั้งคู่ออกกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้าลกอู้คิดรับทราบกระบวนท่าสูงส่งของท่านเพียงแต่มีเรื่องหนึ่งไม่เข้าใจมิทราบท่านอธิบายได้หรือไม่ภูตบดีอันดับ7หัวร่อเฮฮากล่าวว่าทวดทองพอปรากฏพยยมเรียกตัวเพียงแต่พวกเราเป็นคนของหมู่บ้านประพบพยยมพวกเราอยู่เบื้องหน้าท่านเองมีวาจาใดรอสักครู่ค่อยกล่าวกับพยยมเราฮะ ท่านไม่ยอมตอบคำถามข้าพเจ้านั่นต้องดูว่าเป็นคำถามใดข้าพเจ้าได้รับเทียบเชิญจากหมู่บ้านท่านฉบับหนึ่งไม่ทราบหมู่บ้านท่านมีจุดมุ่งหมายใดภูตบดีอันดับ7กล่าวว่าสือแปท่านเป็นยอดคนแห่งยุคพวกเราย่อมต้องเชื้อเชิญมาชมดูพิธีพบญาติมีอันใดไม่ถูกต้องหรือโลกอู้ ลอบระบายลมหายใจเสือแปะมันหายสาบสูญครึ่งปีตอนที่มันได้รับเทียบเชิญของหมู่บ้านปรภพยังเข้าใจว่าเสือแปะมันตกอยู่ในเงื้อมือหมู่บ้านปรภพแล้วพอฟังคำหนึ่งในใจฟังจากปากคำมันเสือแปะหาได้ตกเป็นเฉลยของฝ่ายตรงข้ามไม่ในใจครุ่นคิดปากกล่าวด้วยเสียงเย็นชาข้าพเจ้าเดินทางมาตามคำเชิญหมู่บ้านท่านกลับลงมือขัดขวางตลอดทางพูดพอดีอันดับ7อึ้งไปวูบจึงกล่าวเรื่องนี้เสียวเงียบคงไม่ได้แสดงเทียบเชิญจึงเกิดการเข้าใจผิดลกอู้กล่าวว่าคนของหมู่บ้านท่านเห็นทวนทอง สมควรคาดคำนวณความเป็นมาของข้าพเจ้าออก ยังต้องแสดงเทียบเชิญอีกนี่นับเป็นการยามเหยียดดูแคลนทวนทองล้างตระกูลชัดๆเซียวเหียบเข้าใจเช่นนี้ เราก็ไม่คิดอธิบายมากความลกอู้แค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าอย่างนั้นลงมือเถอะ เซียวเหียบระวังขยับป้ายสถิตวิญญาณวูบพลังลมก็ก่อกำเนิด กลับรี่เร้นเป็นรังสีกระบี่สายหนึ่งยอดฝีมือพอลงมือ ระดับฝีมือเป็นที่ทราบได้ พูดบดีอันดับ7ผู้นี้ กลับเป็นยอดฝีมือเชิงกระบี่ผู้หนึ่งลกอู้แค่นเสียงดังเฮ้อ แยกทวนทองทั้งคู่ ประกายสีทองพุ่งวาบดุจมังกรทองสองตัวจู่โจมใส่ชายโครงซ้ายขวาของฝ่ายตรงข้ามทวนทองจู่โจมทีหลังบรรลุถึงก่อนคุกคามพูดบดีอันดับ7เปลี่ยนจากรุกเป็นรับ รังป้ายสถิตวิญญาณกลับมาปิดป้องทั้งซ้ายขวาค่อยกันทวนทองพ้นห่างไป ทั้งสองฝ่ายสัมผัสวูบก็พลาจากกันแต่สภาพการหวาดเสียวเปี่ยมอันตรายคุกคามจิตใจผู้คนเขม็งตึงเครียดลกอู้พลันกูร้องดังกังวานกวัดแกว่งทวนคู่ชิงเป็นฝ่ายรุกถูกกระบวนท่าเกลี้ยวกราดดุร้ายโถมทะยานใส่ดุจพยัคฆ์คลุ้มคลั่งโตจิเล้งชมดูจนขมวดคิ้วคำหนึ่งในใจคนผู้นี้รูปกายงามสง่าท่าทีเรียบร้อยอ่อนโยนพอประมือกลับแปลเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายที่คุ้มคลั่งนับเป็นบุคลิกลักษณะพิเศษพิสดารพูดบดีอันดับ7คล้ายคิดไม่ถึงว่าถ้าจู่โจมของลกอู้กลับเกลี้ยวกราดป่านนี้พอสูญเสียโอกาสรุกก็ตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายพร้อมกันนั้นทวนทองร่างตระกูลมีเกียรติภูมิเลื่องลือ กระบวนท่าพลิกแพลงเผ็ดร้อนเป็นเอกในยุทธจักรรุกไล่พูดบดีอันดับ7เมื่อไม้ปั่นป่วนเป็นพลวันไม่ถึง50กระบวนท่าถูกทวนทองทิ่มแทงทำร้ายสามแห่งถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นจนใจที่มาอาจพลิกสถานการณ์ได้เห็นประกายสีทองแยกย้ายเป็นบนล่างหนึ่งจู่โจมจุดเอ้ากักบริเวณคอหอยหนึ่งทิ่มแทงใส่ขี้มึงบริเวณทรวงอกข้างขวาของพูดบดีอันดับ7พูดบดีอันดับ7ขบกรามตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวกลับไม่ถลันหลบเลี่ยงคิดแลกชีวิตตกตายตามกันมันฟาดฝ่ามือซ้ายตบใส่ทวนทองที่เสือกส่งมายังจุดเอ้ากัก ขยับป้ายสถิตวิญญาณในมือขวาใช้กระบวนท่าเพลงกระบี่พายุนามพลังเทพถอนต้นไม้ป้ายสถิตวิญญาณก่อเกิดเป็นพลังลมปั่นป่วน กวาดจู่โจมใส่วางเอวลกอู้ เผยจุดขี้มึงแก่ฝ่ายตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงสามหัวหน้าตำหนักห้าพูดบดีที่ชมดูอยู่ต่างแตกตื่นจนผุดลุกขึ้น แต่พวกมันอยู่ห่างจากวงต่อสู้มิว่าผู้ใดก็ไม่อาจหักห้ามการต่อสู้ครั้งนี้ยามคับขันจวนเจียนปรากฏประกายสีเทากลุ่มหนึ่งแผ่กระจายม้วนทะลักมายังวงต่อสู้ด้วยระดับความเร็วสุดเปรียบปราณโอเสื้อคลุมพิฆาตรอบบริเวณพลันบังเกิดเสียงอุทานดังระงมที่แท้โตจิเลงดึงเสื้อคลุมพิฆาตพี่ความออกหุ่งกายสอดแทรกเข้ามามีแต่กระบวนท่าเสื้อคลุมพิฆาตจึงสามารถแยกคู่ต่อสู้ทั้งสองจากกันลกอู้ถูกกระแทกถอยไป5 ก้าวสองแขนปล่อยห้อยลงแนบลำตัวทวนทองจ้อจี้ลงสู่พื้น พูดบดีอันดับ7ปลิวกระเด็นไปหนึ่งวาป้ายสถิตวิญญาณหลุดกระเด็นจากมือ ดิ้นรนชั่วขณะค่อยผุดลุกขึ้น ได้ยินโตจือเล้งกล่าวว่าท่านที่นับถือคิดใคร่ตายข้าพเจ้าไม่มีสิทธิ์ห้ามปรามแต่ยังต้องฉุดลากผู้อื่นร่วมตายด้วย พูดบดีอันดับ7อับอายกลายเป็นโทสะกระชากเสียงว่าผู้ใดคิดใคร่ตายหนึ่งในสามหัวหน้าตำหนักพลันกล่าวว่าฉีกอวงกลับมาพูดบดีอันดับ7ไม่กล้าฝืนคำสั่ง ลาถอยกลับมาตำแหน่งเดิมหัวหน้าตำหนักนั้นว่าตามมายังโตจือเล้งกล่าวว่าเสื้อคลุมสยบธรณีในยอดฝีมือรุ่นเยาว์ปัจจุบันโตเสียวเหียบจะอยู่อันดับหนึ่งอย่างเต็มภาคภูมิ โตจิเล้งลอบขมวดคิ้ว มิทราบฝ่ายตรงข้ามไฉนยกย่องชมเชยจึงกล่าวสามารถได้รับคำชมเชยจากหัวหน้าตำหนักรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งหัวหน้าตำหนักนั้นกล่าวอีกว่าเพียงแต่กระบวนท่าเสื้อคลุมพิฆาตของท่านเมื่อครูทำลายเกียรติภูมิของทวนทองล้างตระกูลอย่างสิ้นเชิงโตจือเล้งเพิ่งเข้าใจจิตเจตนาของฝ่ายตรงข้ามเปล่งเสียงหัวเราะดังกังวานกล่าวว่าเจตนาข้าพเจ้าอยู่ที่ช่วยคน ไม่มีความคิดอวดโอลกเงียมีความคิดอ่านเหนือปุถุชนในเลยรับฟังคำกระตุ้นยุยงของท่านหัวหน้าตำหนักนั้นกล่าวเสียงเย็นชาเราไม่ได้กระตุ้นยุยง เพียงแต่วิจารณ์ตามเรื่องราวเท่านั้นโตจือเล้งตัดบทว่าอย่างนั้นท่านมีจุดประสงค์ใดยังไม่บอกตรงๆรวบรัดยิ่งเสียวเงียบทางที่ประเสริฐยอมรับข้อเสนอของเราไปพักผ่อนที่วัดเสียงหงยี่โตจือเล้งชี้มือไปยังยอดฝีมือที่กึ่งกลางลานกล่าวว่าพวกมันเล่าหัวหน้าตำหนักนั้นเปล่งเสียงหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าพวกมันมาร่วมพิธีพบญาติมีบ้างเดินทางมาตามคำเชิญแต่ไม่นานให้หลังพวกมันจะเข้าสังกัดหมู่บ้านเราโตจือเล้งกล่าวอย่างสงสัยพวกมันยินยอมเข้าสังกัดหมู่บ้านท่านหรือหมู่บ้านเรามีเกียรติภูมิสถานบุรินสามารถสังกัดหมู่บ้านเรา นับเป็นเกียรติสูงสุดการเข้าสังกัดสำนักของพวกเราย่อมเกิดจากความยินยอมพร้อมใจโตจือเล้งไม่เชื่อว่ายอดฝีมือทุกค่ายสำนักยินยอมเข้าสังกัดขบวนการชั่วร้ายเช่นนี้แต่พวกมันได้ยินวาจาของหัวหน้าตำหนักนั้นชัดๆกลับไม่มีผู้ใดส่งเสียงโต้แย้งโตจือเล้งฉุกคิดว่าความนี่มีเล่ห์ในเคลือบแฝงแต่นึกหาสาเหตุไม่ออกสถานการณ์เฉพาะหน้าเลวร้ายยิ่ง ฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนพวกมากพวกตนมีจำนวนจำกัดหากเกิดการตะลุมบอนหมู่ยากยิ่งจะล่าถอยโดยปลอดภัยความหวังประการเดียวในตอนนี้คือ ผนึกกำลังยอดฝีมือทุกค่ายสำนักโคนคุมกำลังหมู่บ้านปรภพเบื้องหน้าแต่จะเกลี้ยกล่อมชักชวนยอดฝีมือเหล่านี้อย่างไรต้องใช้ความภาคเพียรพยายามแล้วสายตายามกวาดมอง เห็นในกลุ่มยอดฝีมือนั่งไว้ด้วยชายชราผมงอกขาวผู้หนึ่งมันกลับเป็นเจ้าของนครเอี้ยเสียนามกัวแป้โอโตเจเลงตากระจ่างวูบกล่าวว่ากัวเสียจู้ยังจำข้าพเจ้าได้หรือไม่คราก่อนตนถูกกล่าวหาเป็นฆาตกรล้มล้างป้อมนางแอนคู่ดีที่กัวแป้โอเสนอหน้าออกมาให้สืบสาวข้อเท็จจริง กัวเปโอตอนนี้นั่งหลบคิ้วคลิมตาทวงท่าท้อแท้ทอดอะไรพอฟังค่อยลืมตาขึ้นกล่าวอย่างเฉยชา จำได้เสียจู้เปิดเผยห้าวหาญ คงไม่ยอมสยบต่ออำนาจป่าเถื่อนกระมัง กัวแปโอทอดถอนใจกล่าวว่าขออภัยที่เล่าหูไม่อาจช่วยเหลือเสียวเหียบได้ กล่าวจบก้มสีหน้าลง ไม่แยแสสนใจโตจือเล้งอีกนอกจากกัวแปโอ โตจือเล้งไม่รู้จักบุคคลอื่นอีก ดูจากสีหน้าท่าทีเฉยชาของพวกมัน แสดงว่าไม่อาจเกลี้ยกล่อมพวกมันได้ หัวหน้าตำหนักนั้น หัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งรำพองกล่าวว่าผู้แซ่โตล้มเลิกความตั้งใจเถอะ ท่านหากไม่รู้จักดีชั่ว เราก็ไม่อ่อนข้อให้อีก โตจือเล้งแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าประเสริฐมาก ท่านเสนอวิธีต่อสู้มา ข้าพเจ้ายินดีรับไว้ทุกประการ กำบุญที่นิ่งเงียบงันตลอดเวลา พลันสืบเท้าไปหนึ่งก้าวกล่าวว่าช้าก่อน โตจือเล้งงงงันวูบ จึงกล่าวว่ามีเรื่องใด กำบุญกล่าวอย่างจริงจัง กับหัวหน้าตำหนักของหมู่บ้านปรภพ ข้าพเจ้าความจริงเกรงกลัวยิ่ง ตอนนี้ท่านไม่กลัวแล้วหรือ ถูกแล้ว เนื่องเพราะข้าพเจ้าฉุกคิดว่า พวกเรามีชีวิตผูกพันร่วมกัน ในเลยปล่อยให้ท่านเสี่ยงอันตรายเพียงลำพัง ขอพระคุณบุญมวยมวย เราสองหากผนึกกำลัง ไม่แน่นักว่าจะเกรงกลัวพวกมัน กำบุญพงกศีรษะกล่าวว่า นั่นแน่นอน ท่านรอสักครู่ ให้ข้าพเจ้าว่ากล่าวกับหัวหน้าตำหนักผู้นี้ก่อน กว่าตามมายังหัวหน้าตำหนักนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าขอน้อมพบหัวหน้าตำหนัก หัวหน้าตำหนักนั้นตวาดว่า น้อมพบโดยไม่กราบกรานเจ้ากล้าทรยศต่อหมู่บ้านเราจริงๆ กำบุญยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า คนต่างมีปณิธาน ขอเงี่ยมกุลให้อโหสิ บังอาจนัก ข้าพเจ้าโตหัวหยินสามีไม่เกรงกลัวภรรยาย่อมบังอาจท่านคงเป็นหัวหน้าตำหนักอันดับสองหัวหน้าตำหนักพระสุธากระมังหัวหน้าตำหนักพระสุธาตวาดว่า นางแพทยาบังอาจป่านนี้ เราจะไม่ปล่อยปลาละเว้นเจ้าแน่นอน กำบุญกล่าวอย่างปลอดโปร่งเยือกเย็น ท่านหากคิดลงมือจริงๆยอดฝีมือชาวบุริมในบริเวณ ย่อมต้องก่อวอดเมื่อถึงเวลานั้นจะเป็นอย่างไร ยากยังคาดสันนิษฐานได้ สามีเจ้าเกลี้ยกล่อมยอดฝีมือชาวบุริมล้มเหลว เจ้ายังคิดเกลี้ยกล่อมอีกผู้หนึ่งหรือสามีเราลืมบอกประการหนึ่งจึงประสบความล้มเหลว หากแม้นยอดฝีมือชาวบุริมทราบว่า ญาติมิตรพวกมันกลับกลายเป็นคนทุพพลภาพ พิธีพบญาติเพียงเป็นกลลวงประการหนึ่ง รับรองไม่ยอมสยบต่อท่าน หัวหน้าตำหนักพระสุธาโคคำรามว่า เจ้ากล้าก่อกวนจิตใจผู้คน เราจะทำลายเจ้าก่อน ขาดคำกระบวนท่าถึง วาดฝ่ามือด้วยกำลังภายใน10ส่วน พลังฝ่ามือเกลี้ยวกราดรุนแรง กำบุญตวาดเสียงเจื่อยแจ้ว สะบัดฝ่ามือเข้าต้านปะทะ ฝ่ามือครั้งนี้ก็ใช้กำลังภายใน9ส่วน เสียงระเบิดกึกก้อง ฝุ่นละอองคละคลุ้งทั่วท้องฟ้า ทั้งสองฝ่ายถอยกายไปคนละ2ก้าว มิว่าผู้ใดก็ไม่อาจชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบ หัวหน้าตำหนักพระสุธาเตือนตระหนกยิ่งคิดไม่ถึงทูตปรภพผู้หนึ่ง กลับมีพลังฝีมือกล้าแข็งปานนี้ ที่แตกตื่นยิ่งกว่ายอดฝีมือชาวลิม ที่ถูกสยบ พอฟังวาจากำบุญก็พากันพลลุกขึ้น บรรยากาศบนยอดเขาจกยงหง เขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด จบบทที่19